ต่อเลย ต่อเลย
ไปถ้าโดะดูแล้วเนี่ย ตรงเส้นไอ้ดิบหลา ต้องทำโน่นให้มันมีโน่น เสียนี่ หลายชั่วโมงอยู่ หมดแรง ขาบ่มีแรงเลย
อ๋อ พยายามลุกอะ
พยายามลุก หอดคุณ หัวเขาสิลงมาทางนี้นะ โตสิอยู่อันนี้ อยู่สูง ก็เลยลุกบ่ได้ หลายชั่วโมง หิว
ครับ ผมก็ไม่ได้นอนเฝ้าด้วยนะ ผมอยู่นู่น ผมอยู่บ้านขุนนู่น ครับผม แต่ผมมาดูทุกวัน ผมมาตอนเช้าทุกวัน ผมเห็นเขาลุก ผมแบกหญ้าแบกอะไรให้เขา เขาก็ลุกธรรมดานะ เขายืนรอผมเลยนะ แต่มาวันนี้ผมเอาหญ้าให้หนุ่มสุรินทร์กับหนุ่มท่าตูมเสร็จแล้วก็ผมมาดูเขา ผมแบกอ้อยมาให้เขา ผมเห็นเขานอน เขาจะนอนเอาหัวลงข้างล่างนะ มันเป็นเนินนะ นอนบนเนินแล้วอีกข้างหนึ่งมันต่ำ ข้างหนึ่งมันสูงนะคุณหมอ วันนี้มันก็ลุกขึ้นไม่ได้ใช่ไหม มันนี่ก็ แต่ว่าก็เอาปอกออกอะไรออกหมดแล้วนะ มันก็ลุกได้แล้ว มันเงอะ เอารถไถมาดึง มันก็ลุกขึ้นได้แล้ว แต่มันเดินไม่ได้นะ มันยืนไม่ได้นะ ผมว่าขานี่หมดแรงไปเลยนะ ครับผม ครับ ครับครับครับผมครับครับ ครับสวัสดีครับผม ใส่เจ้าของโทรศัพท์
ตู้ ไปยังครับ
ไอ้ลอกกูน่ะ ลอกโรงพยาบาลเนี่ยปืดลอกทินรุ่นในกีด
เนาะแบบนี้
เออแล้ว
เออเว้าว่ามันง่ายๆไปเลย
ตายดีแล้วเดี๋ยวมีแมคโคร
โอ้ย
โอ้ <coughs> ซอยเลย
หาแมคโครเด้อบ่ได้แมคโคร
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เขามาก็เรือเลยก็ยังไปโบทาน
หาแมคโครหาแมคโคร
เอ๊ะเบนไปต้มอีกลูก
ลอกอยู่นั่นไหมหมอ เออผมว่าจะเอาลอกมาลองดูนะ ครับครับ ครับครับ แต่จะเอาสายพานขึ้นบนต้นไม้นี่แหละแล้วจะ
เอาตอนแรกนอนอยู่หม่องใด เอาขึ้นมาอยู่นี่ได้
ก็ วนแล้วก็มันลุกได้ตรงนี้ปุ๊บเขาลุกได้เขาก็คลานไปสิ แต่ยืนบ่ได้คลานได้
ข้ามมานอนนี้
คลานมา เมื่อกี้เดือดที่ตรงกระเด็นมาถึงนี่เลย
เอาอีหลีน่ะ
เออเดือดหนึ่งกระเด็นมาถึงนี่เลย
โอ้
เดือด เออ แล้วมองกินอ่ะ ไอ้เก่งงานช่าง
อาเจียงกินงานช้างนะไว้ว่าตั้งแต่วันที่15
ไอ้ที่ซ้อมไม่แน่ไปที่ซ้อมไม่แน่
โอ้ยที่ซ้อมมาเจียงข้างชุด
เดี๋ยวก็ดึงอาเจียงโทรจีบอยน้องหน่อยไป มายกกันนี้
โอ้ย ห้องน้องกล้วยฟื้นแม่นนะ
ต้นไม้ดี
มาหลอกกันนะ โอ้แม่เขามีเหล็กขำอยู่บ่
นี่ทำไป
เหล็กขำเป็นนั่น ตัววีไหม
ก็ดึง ปลูกกับต้นไม้นั่น เลาะดึงเลย ในล็อกจะล่างเลย
แต่ขณะมือสู้
ไอ้ที่กาบู
ไม่ดี
เอ๊ะเดินลองแล้ว
แต่รอนะ
นี่สลันตะกวาง
ไปยังกินข้าวจังไงจ้ะ
ตัวสลันตะกวาง
เดี๋ยวก็แน่ตัวไอ้ เราบึ้งเจ้าตะกวางเออ
ช่วยวะ ไอ้ไว้วะ ตะก้องมันสลา ไอ้ไว้ตะเกียบ
เจ้าจานยุ่งซะอย่าโด
ยกเขี้ยวอ้อยบ่ได้คาดที่นั่น
ค่าคอ
ต่อเลยต่อเลย